กล่าวสวัสดีครับผมทอย toy kitsada ครับวันนี้ผมมาถ่ายเป็น trip vlog นะครับกันที่ Green Zone จังหวัดแพร่เหมือนเดิมนะครับอยู่หลัง พระพุทธรูป พระสังฆจายวัดศรีบุญเรืองนะครับผม นี่คนร่วมทีมของผมนะครับ พี่เอจาก DAONUEA Channel นะครับผม ปึ๊บ นี่กับพี่เทนนะครับ
วันนี้ผมมาจากกทมเลยครับ มาเพื่อผู้กำกับทอยโดยเฉพาะเลยฮะ
ถอค่ะถอสังขารมาขนาดนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นช่วงเทศกาลหยุดยาวด้วยนะครับ โอเคไป ไปให้ ไปถ่ายน้องน้ำผึ้งเต็มที่เลยนะฮะ
<laughs> ถึงเวลาที่เราจะต้องไปถ่ายกันแล้วนะครับผมจริงจังสักทีนะครับเออลืมแนะนำครับนางแบบของเราวันนี้ก็คือน้องน้ำผึ้งนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับผม ตรงนี้เราจะมีเส้น perspective ตรงถนนนะครับผม
ถนนโอเคสวยงาม
โมเมนต์ของภาพนี้เราจะถ่ายให้เกินกับสีเขียวข้างหลังนะครับแล้วก็ตัดกับสีเสื้อนะครับผม
จากหนึ่งสองสาม อ๋อ
ครูไก่จะถ่ายภาพเป็น
อ๋อไม่เห็นตัวไหมเห็นตัวไหม
ลักษณะไหนล่ะครับ
อ๋อก็ ในสไตล์ของผมก็เป็นสดใสนะครับแต่คราวนี้มองเห็น color ออกไปทางสีน้ำตาลนิดนึงนะครับก็จะทำโทนออกไปทางน้ำตาลน้ำตาลใสๆยังคงความ ใส clean ไว้บ้างนะครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ส่วนของผมนี่จะออกไปทาง dark green นะครับจะออกทึบๆหน่อยโดยเน้น mood นะครับมากกว่านะครับผม เดี๋ยวผมจะให้น้องน้ำผึ้งเข้าไปตรงนี้นะครับแถวๆนี้ ให้แบบว่ามันบังหน้าไปครึ่งหนึ่งน้องน้ำผึ้งเข้าไปเลย มุดออกมาตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็มองแบบมองเฉียดๆออกไปข้างนอก อย่าให้มันบังหน้าเกินเออประมาณนั้น สามสอง มองไปครับ ถ้าเราสังเกตด้านหลังครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็น มีแสงลอดผ่านใบไม้เข้ามานะครับ เวลาเราถ่ายกับกล้องที่มีรูรับแสง กว้างๆเนี่ยมันจะได้โบเก้นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผมใช้อยู่เป็น อี เอฟ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ นะครับ เป็นเลนส์ที่อายุประมาณ สามสิบ ปีแล้ว บรรยากาศของโบเก้ของมันเนี่ยจะเป็นฟองสบู่นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับผม เราจะสังเกตแสงตรงนี้นะครับ มันจะแสงลอดมาแบบนี้นะครับผม อ่ะเว้เอาเลย ครูจะใช้เทคนิคในไหนในการถ่ายครับผม
อ่าอันนี้มันในลักษณะของการถ่ายย้อนแสงใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือผมจะใช้เหรียญสิบในการใช้ให้เป็นเป็นแสงให้มันเป็นเส้นๆกลมๆอะฮะ
อ่า จะได้โบเก้นะครับ
อ่า
ฟอร์กราวนะครับผม
ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวดูครับภาพมันจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
นะฮะ
โอเควิธีการนะฮะนี่บังบังหน้าเลนส์นะครับ
ครับ
นี่ครับ หนึ่งสอง นี่ครับ หลังกล้องมันก็จะเป็นแบบลักษณะเส้นๆแบบนี้ นะครับ
ก็จะเป็น foreground นะครับผม
ใช่ครับ
foreground เป็นวงกลมนะครับ
วงกลมเป็นเส้นๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าครับ
ก็จะเพิ่มอะไรให้มันให้ให้มันแลดูมีอะไรในในภาพประมาณนั้นครับ
อ่าครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ insert ภาพของครูให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายสถานที่กันนะครับป่ะครู ครูเอใช้กล้องกับเลนส์อะไรครับ
ใช้ Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ แล้วก็เลนส์ผมจะใช้ ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสอง จี เอ็ม นะครับ ก็คือตัวนี้นะ
อ่า ตัวนี้นะครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นกล้องไฮบริดนะฮะ Sony
ใช่แล้ว
เอ เจ็ด Mark โฟร์ ที่เรียกได้ว่าดีทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอครับ
อืม
อันนี้ก็โอเคอยู่นะแล้วแต่คนชอบด้วยนะครับว่าโทนสี ลักษณะไหนอะไรประมาณไหนนะครับ
นะครับ
มันก็ใช้ได้ทั้งหมดนะครับมีแนวคิดนะ
ครูเอก็ย้ายมาจาก
ย้ายมาจาก Canon ครับ
Canon เหมือนกัน แต่ผมยังใช้ Canon อยู่นะครับผม ของผมก็ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราจะได้ดูทั้งงาน Sony และงานของ Canon นะครับวันนี้ <laughs> ครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยว ไปดูกันนะครับ ตอนนี้ฝนก็จะเริ่มไล่เราแล้วนะครับเว้ย
ใช่ครับ มาแล้ว
เดี๋ยวเราจะให้น้องน้ำผึ้งอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามีอุโมงค์ต้นไม้เป็นซุ้มอยู่แบบนี้นะครับผม เราจะถ่ายเข้าไปเนาะ ดูภาพกันนะครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการถ่าย photo vlog วันนี้นะครับ จะเป็น special vlog นะครับผม วันนี้ผมมากับเพื่อนๆของผมนะครับ แล้วก็น้องนางแบบน้องน้ำผึ้งนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ ฝากช่อง DAONUEA Channel ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย